สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยแบบเจาะลึกกันวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันในเรื่องสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดนะครับ ที่แนวชายแดนไทย-กัมพูชา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 กันยายน ปี 2025 ที่ผ่านมานี้เอง มีรายงานว่าเกิดการเผชิญหน้ากันขึ้น ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งข่าวเลยครับ
ค่ะ ภาพรวมๆของเหตุการณ์วันนั้นนะคะ ก็คือมีการรวมตัวกันของกลุ่มพลเรือนชาวกัมพูชา ซึ่ง ข้อมูลก็ระบุต่างกันไปนิดหน่อยนะคะ บ้างก็ว่าเป็นชาวบ้านแถวนั้น บ้างก็บอกว่ามีพระสงฆ์มาด้วยนะคะ
ครับ
คนกลุ่มนี้เขาก็เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ๆชายแดนตรงจังหวัดสระแก้วบ้านเรา แล้วก็ดูเหมือนว่าเป้าหมายค่อนข้างชัดเจนคือ อยากจะรื้อถอนลวดหนามที่ฝั่งไทยเราติดตั้งไว้
อ๋อ เรื่องลวดหนาม
ค่ะ ก็เลยทำให้ฝ่ายไทยต้องออกมาควบคุมสถานการณ์นะคะ
ประเด็นเรื่องแนวลวดหนามนี่น่าจะเป็นเรื่องสำคัญเลย งั้นวันนี้เรามาลองไล่เรียงเหตุการณ์กันดูนะครับว่าจริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันนั้น ลองเอาข้อมูลจากหลายๆแหล่งมาประติดประต่อกันดู จะได้เห็นภาพรวมชัดขึ้นนะครับ
ได้ค่ะ จุดเริ่มต้นจริง ๆ ตามรายงานนี้นะคะ เกิดช่วงบ่ายแก่ๆแล้วค่ะ ประมาณบ่าย3:40 น
บ่าย3:40
ค่ะ ตามเวลาบ้านเรานะคะ มีกลุ่มชาวกัมพูชาประมาณสัก 200 คนได้ค่ะ เขาก็เคลื่อนเข้ามาใกล้ๆแนวชายแดนเลย บริเวณนั้นก็จะอยู่ระหว่างบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงของสระแก้วเรา กับหมู่บ้านเปรจันของจังหวัดบันเตียเมียนใจทางกัมพูชาค่ะ
โอ้200 คนนี้ก็ไม่น้อยเลยนะครับ แล้ววัตถุประสงค์ที่ว่าคือรื้อลวดหนามนี่ มีรายละเอียดเพิ่มไหมครับว่าทำไมเขาถึงอยากรื้อหรือว่าเป็นลวดหนามแบบไหนกันแน่
รายงานส่วนใหญ่นี้ยืนยันตรงกันค่ะว่าเป้าหมายหลักคือการรื้อลวดหนาม แต่ว่า สาเหตุจริงๆว่าทำไมอยากรื้อหรือว่าลักษณะลวดหนามเป็นแบบไหน อันนี้ข้อมูลอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดชัดเจนเท่าไหร่นักนะคะ แค่บอกว่าเป็นแนวที่ฝ่ายไทยเราไปติดตั้งไว้ก่อนวันนั้นนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ พอมีการเคลื่อนไหวแบบนี้เข้ามาใกล้ๆ แล้วก็พยายามจะรื้อถอน การตอบสนองแรก ๆ จากฝั่งไทยเป็นยังไงครับทำอะไรก่อนเลย
ค่ะข้อมูลจากฝั่งไทยบอกว่าตอนแรกสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามส่งสัญญาณเตือนก่อน
เตือน
ค่ะบอกให้หยุดการกระทำนั้นซะแต่ ดูเหมือนว่าการเตือนด้วยวาจาอาจจะไม่ได้ผลเท่าไหร่แล้วก็มีการอ้างด้วยนะคะว่าพยายามจะเปิดเจรจาด้วย
เจรจา
ค่ะใช้เวลาไปประมาณ30 นาทีได้ค่ะ
เจรจาตั้ง 30 นาที ดูเหมือนก็พยายามจะคลี่คลายสถานการณ์ก่อนนะครับ แต่ผลคือไม่สำเร็จเหรอครับ เวลาประมาณนี้มันบอกอะไรได้บ้างครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ตอนนั้น
การที่คุยกัน 30 นาทีแล้วยังไม่สำเร็จเนี่ยนะคะ ก็อาจจะสะท้อนว่าจุดยืนของสองฝ่ายตอนนั้นมันต่างกันชัดเจนมาก หรืออาจจะแบบว่าข้อเรียกร้องของฝั่งผู้ชุมนุมเป็นสิ่งที่ฝ่ายไทยรับไม่ได้ทันที หรือในทางกลับกัน ข้อเสนอของไทยเขาก็อาจจะไม่พอใจ
อืม
แต่ว่าคุยอะไรกันเป๊ะๆนี่ข้อมูลที่เรามีก็ไม่ได้ลงรายละเอียดนะคะ แต่ผลลัพธ์ที่ตรงกันคือเจรจาไม่เป็นผลค่ะ
ครับ พอคุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว ทีนี้สถานการณ์มันไปทางไหนต่อล่ะครับ ความตึงเครียดน่าจะสูงขึ้น
ใช่เลยค่ะ พอเจรจาไม่สำเร็จปุ๊บ ทางกองกำลังควบคุมฝูงชนของไทยที่เขาก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว ก็เริ่มใช้มาตรการแล้วค่ะ ตามรายงานบอกว่าอย่างแรกเลยคือใช้แก๊สน้ำตา
แก๊สน้ำตา
ค่ะ ซึ่งปกติก็จะใช้เป็นเหมือนการเตือน หรือว่าพยายามจะสลายการรวมตัวในระยะแรก ๆ ก่อนนะคะ
แล้วการใช้แก๊สน้ำตาได้ผลไหมครับ หยุดความพยายามรื้อลวดหนามได้หรือเปล่า หรือว่ายังไงต่อ
ดูเหมือนจะได้ผลแค่บางส่วนนะคะ มีรายงานว่าผู้ชุมนุมบางส่วนก็เริ่มถอยออกไปบ้างหลังโดนแก๊สน้ำตา แต่ก็ยังมีอีกจำนวนไม่น้อยเลยค่ะ ที่ยังพยายามเดินหน้าเข้าใกล้ลวดหนาม แล้วก็พยายามจะรื้อต่อ
อ้าว
ค่ะ พอมาตรการแรกมันยังไม่ได้ผลเต็มที่ ทีนี้ก็เลยนำไปสู่การยกระดับมาตรการของเจ้าหน้าที่ค่ะ
ยกระดับไปเป็นอะไรครับ มีการใช้อะไรเพิ่มอีก
รายงานระบุว่าพอแก๊สน้ำตายังหยุดกลุ่มหน้าได้ไม่ทั้งหมด เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจใช้กระสุนยางค่ะ
กระสุนยาง
ค่ะ ก็เป็นอาวุธประเภทไม่ร้ายแรงนะคะ หรือ non-lethal weapon จุดประสงค์ก็เพื่อสกัดกั้นไว้ก่อน ไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้ามาถึงตัว หรือเข้ามาใกล้แนวป้องกันเกินไปนะคะ
จากแก๊สน้ำตามาเป็นกระสุนยางนี้สถานการณ์ดูเข้มข้นขึ้นชัดเลยนะครับ แล้วช่วงหลังจากนั้นล่ะครับ เป็นยังไงต่อ บรรยากาศน่าจะวุ่นวายพอสมควร
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นประมาณ 4โมง20 ถึง 4โมงครึ่งบ่ายๆนะคะ บรรยากาศค่อนข้างจะชุลมุนเลยค่ะ คือหลังจากใช้ทั้งแก๊สน้ำตาทั้งกระสุนยางเนี่ย ผู้ประท้วงส่วนหนึ่งก็ล่าถอยออกไปจากแนวปะทะจริงๆ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือสถานการณ์มันไม่ได้คลี่คลายลงทันทีเนี่ยสิคะ กลับมีความตึงเครียดในรูปแบบใหม่เกิดขึ้นมาอีก
อ้าวเหรอครับ ทำไมล่ะครับ นึกว่าพอมีคนถอยออกไปบ้างแล้ว สถานการณ์จะเริ่มเย็นลงซะอีก
ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญตามรายงานนะคะ คือในจังหวะที่ผู้ประท้วงบางส่วนกำลังถอยออกไปนั่นแหละค่ะ ทางฝั่งไทยได้เริ่มเสริมความแข็งแรงของแนวป้องกันเพิ่ม
เสริมแนว
ใช่ค่ะ มีการเอาขดลวดหนามชุดใหม่ๆ มาเพิ่ม เอายางรถยนต์มาวางซ้อนทำให้แนวกั้นมันดูหนาแน่นขึ้น แข็งแรงขึ้น ซึ่งการกระทำนี้แม้ว่าจริง ๆ ก็เพื่อป้องกันพื้นที่ละค่ะ แต่ในมุมของผู้ประท้วงที่ยังอยู่ตรงนั้นน่ะ อาจจะตีความไปได้ว่าเป็นการเสริมกำลัง หรือเป็นการแสดงท่าทีว่าไม่ยอมประนีประนอม
อ๋อเข้าใจเลยครับเรื่อง action reaction หรือการกระทำกับปฏิกิริยาโต้ตอบ
ค่ะ ซึ่งมันก็อาจจะไปกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาตอบโต้กลับมาได้
การเสริมแนวกั้นในจังหวะนั้นพอดี อาจจะส่งสัญญาณที่ไม่ได้ตั้งใจออกไป แล้วการตอบโต้กลับจากฝั่งผู้ประท้วงล่ะครับ เป็นยังไงรุนแรงขึ้นไหม
มีรายงานค่ะว่าผู้ประท้วงบางส่วนที่ยังอยู่แถวนั้น ก็เริ่มแสดงพฤติกรรมที่แข็งกร้าวมากขึ้น มีการขว้างปาก้อนหินเข้ามาใส่แนวเจ้าหน้าที่ บางรายงานก็บอกว่ามีใช้ท่อนไม้ หรือแม้กระทั่งหนังสติ๊กยิงอะไรบางอย่างเข้ามาฝั่งไทย
หนังสติ๊ก
ค่ะ แล้วกลุ่มผู้ประท้วงก็เริ่มขยับเข้ามาใกล้แนวกั้นของไทยมากขึ้นอีกครั้งด้วย กลายเป็นว่าเผชิญหน้ากันในระยะที่ใกล้ขึ้นกว่าเดิมค่ะ
โอ้โห สถานการณ์วนกลับมาปะทุอีกรอบเลยนะครับเนี่ย จากการตอบโต้ของผู้ประท้วง คราวนี้ฝ่ายไทยรับมือยังไงต่อครับ มีมาตรการอะไรเพิ่มอีกไหม นอกจากแก๊สน้ำตา กระสุนยางที่ใช้ไปแล้ว
มีค่ะ มีการใช้เครื่องมือเพิ่มอีกอย่าง ตามรายงานบอกว่านอกจากแก๊สน้ำตากระสุนยางที่อาจจะยังใช้อยู่เรื่อยๆนะคะ ฝ่ายไทยได้นำอุปกรณ์ที่เรียกว่า เครื่องส่งคลื่นเสียงระยะไกล
เครื่องส่งคลื่นเสียง
ค่ะ หรือที่เขาเรียกกันว่า LRAD นะคะ Long Range Acoustic Device เอามาใช้ด้วย
LRAD นี่มันคืออะไรเหรอครับ ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามันทำงานยังไง แล้วใช้เพื่ออะไร
ค่ะ LRAD เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ที่สามารถส่งเสียงดังมากๆนะคะ หรือมีความเข้มสูงไปในทิศทางที่เราต้องการได้ไกลๆเลย จุดประสงค์หลักเวลาใช้ควบคุมฝูงชนก็คือใช้เสียงดังๆเนี่ยแหละค่ะทำให้คนฟังรู้สึกไม่สบายตัว ทนไม่ไหวจนต้องถอยออกไป หรือบางทีก็ใช้ส่งสัญญาณเตือน หรือประกาศคำสั่งให้ได้ยินชัดๆ ในที่ที่มีเสียงดังมากๆนะคะ
อ๋อ ครับ
การที่ต้องเอา LRAD มาใช้เพิ่มเนี่ย ก็สะท้อนว่าสถานการณ์ตอนนั้นน่าจะยังคงมีความพยายามฝ่าแนว หรือว่ายังมีการรวมตัวกดดันแนวป้องกันอยู่เรื่อยๆ ค่ะ
ครับ การใช้ทั้งแก๊สน้ำตา กระสุนยาง แล้วก็ LRAD ด้วย แสดงว่าฝ่ายไทยก็พยายามใช้เครื่องมือหลาย ๆ ระดับเลยนะครับ เพื่อควบคุมสถานการณ์ และผลจากการปะทะกันไป ๆ มา ๆ หลายรอบเนี่ย มีรายงานความสูญเสียหรือว่าคนเจ็บบ้างไหมครับ ทั้งสองฝั่งเลย
มีรายงานผู้บาดเจ็บเข้ามาทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แต่ต้องหมายเหตุไว้นิดนึงว่าตัวเลขหรือรายละเอียดอาจจะต่างกันไปบ้างนะคะ แล้วแต่แหล่งข่าว ฝั่งไทยเนี่ยมีข้อมูลอ้างว่ามีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ ส่วนใหญ่ก็โดนก้อนหินหรือพวกเศษไม้ที่ผู้ประท้วงขว้างเข้ามา
ครับ แล้วทางฝั่งกัมพูชาล่ะครับ ตัวเลขเป็นยังไง ลักษณะการบาดเจ็บเขาว่าไงบ้าง
ทางฝั่งกัมพูชามีรายงานข่าวอ้างตัวเลขผู้บาดเจ็บอยู่ที่ประมาณ23-29 คนค่ะ
23ถึง29 คน
ค่ะ ในจำนวนนี้มีข้อมูลบอกว่ารวมทั้งพระสงฆ์แล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ ส่วนลักษณะการบาดเจ็บก็อาจจะหลากหลาย แต่ที่สำคัญคือ ณตอนที่เกิดเหตุหรือหลังเหตุการณ์ไม่มาเนี่ยยังไม่มีรายงานยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตทันทีนะคะ จากการปะทะครั้งนี้
อย่างน้อยก็ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตทันทีนะครับ แต่ตัวเลขคนเจ็บฝั่งกัมพูชาที่ว่า 20 กว่าคนนี่ก็ ก็ถือว่าไม่น้อยเลย แล้วสุดท้ายเหตุการณ์ที่ตึงเครียดมาหลายชั่วโมงเนี่ย มันคลี่คลายลงยังไงครับ แล้วเมื่อไหร่
สถานการณ์เริ่มผ่อนคลายลงชัดเจนขึ้นก็ช่วงประมาณ 5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ 17 นาฬิกา
5 โมงเย็น
ค่ะ รายงานบอกว่ากลุ่มผู้ประท้วงชาวกัมพูชาเริ่มทยอยเดินทางกลับหรือว่าถอยออกจากแนวเผชิญหน้ากันไป
การถอยกลับนี้เป็นไปโดยสงบเรียบร้อยดีไหมครับ หรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกช่วงนั้น
ข้อมูลไม่ได้ระบุว่ามีเหตุรุนแรงอะไรเพิ่มนะคะ ตอนที่เขาถอยกลับแต่มีจุดที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งคือ ในขณะที่ผู้ประท้วงกำลังทยอยถอยกลับไปเนี่ย ทางฝ่ายไทยก็ยังคงดำเนินการเสริมแนวป้องกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ ยังเสริมอยู่
ค่ะ มีการเอาลวดหนามเอายางรถยนต์มาวางเพิ่มอย่างต่อเนื่องเลย เพื่อให้แน่ใจว่าแนวป้องกันมันมั่นคงแข็งแรงพอ ซึ่งภาพนี้ก็อาจจะตีความได้หลายอย่างเหมือนกัน ทั้งในแง่ป้องกันตัวเองหรือเป็นการยืนยันเขตแดนอะไรแบบนั้นนะคะ
พอจะเห็นภาพรวมชัดขึ้นแล้วครับ ถ้าให้สรุปเหตุการณ์สำคัญวันนั้นสั้นๆ ก็คือ เริ่มจากชาวกัมพูชารวมตัวกัน พยายามรื้อลวดหนาม ฝ่ายไทยก็ตอบสนองด้วยการเจรจา แต่ไม่สำเร็จ
ค่ะ
ก็เลยยกระดับไปใช้แก๊สน้ำตา กระสุนยาง แล้วก็ LRAD เพื่อคุมคลุมสถานการณ์
ใช่ค่ะ
แล้วก็เกิดการตอบโต้กลับจากผู้ประท้วงบางส่วน มีการขว้างปาของใส่
ค่ะ
จนมีรายงานคนเจ็บทั้งสองฝ่าย สุดท้ายผู้ประท้วงก็เริ่มถอยกลับไปตอนเย็นๆ ขณะที่ฝ่ายไทยก็ยังเสริมแนวป้องกันอยู่
ใช่เลยค่ะ นั่นคือลำดับเหตุการณ์หลักๆ ที่มีรายงานออกมานะคะ ที่เราเอามาคุยกันวันนี้ สิ่งที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็อาจจะขยายไปคิดต่อในภาพใหญ่ได้ก็คือ พลวัตของการเผชิญหน้าที่เราเห็นวันนั้นนะคะ มันสะท้อนลักษณะของการกระทำและปฏิกิริยาตอบโต้ หรือ action reaction dynamic ที่มักจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ความขัดแย้งตรงชายแดน
Action reaction
ค่ะ คือการกระทำของฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามนะคะ อาจจะถูกอีกฝ่ายตีความ แล้วก็นำไปสู่การตอบสนอง ซึ่งบางทีการตอบสนองนั้นก็อาจจะไปทำให้ความตึงเครียดมันสูงขึ้นไปอีกได้
ประเด็น action reaction นี่สำคัญมากเลยนะครับ มันทำให้เห็นเลยว่าสถานการณ์ชายแดนมันเปราะบางขนาดไหน การสื่อสารหรือแม้แต่การกระทำเชิงสัญลักษณ์เล็กๆน้อยๆก็อาจจะถูกตีความไปในทางที่ขยายความขัดแย้งได้ง่าย ๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็นำมาสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้นไปอีกว่า เอ๊ะ ความท้าทายในการบริหารจัดการสถานการณ์ที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้ มันเป็นยังไง
รักษาความมั่นคงในพื้นที่ของเราได้ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องพยายามเลี่ยงไม่ให้มันเกิดความรุนแรง หรือป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งมันบานปลายจนคุมไม่อยู่
ครับ
การหาจุดสมดุลตรงนี้มันยากแล้วก็ซับซ้อนเสมอเลยค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีประวัติศาสตร์ มีความรู้สึกร่วมหรือมีปัญหาอื่น ๆ ค้างคาอยู่เบื้องหลังด้วย
มันก็ทำให้เราต้องคิดต่อนะครับว่า แล้วกลไกการสื่อสารระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติงานในพื้นที่ หรือช่องทางประสานงานด่วนๆระหว่างสองประเทศในภาวะวิกฤตแบบนี้มันมีประสิทธิภาพแค่ไหน หรือว่ามีแนวทางปฏิบัติร่วมกันในการลดความตึงเครียดหรือ de-escalation ที่ชัดเจนหรือเปล่า ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเป็นประเด็นที่ต้องไปดูกันต่อเพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนี้ในอนาคตนะครับ
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อมากๆเลยค่ะ เพราะเหตุการณ์เผชิญหน้าแบบนี้ถึงแม้จะคลี่คลายไปได้ในแต่ละครั้งนะคะ แต่ก็มักจะทิ้งร่องรอยความไม่ไว้วางใจเอาไว้ หรืออาจจะกลายเป็นเชื้อไฟเล็กๆสำหรับความขัดแย้งครั้งต่อไปได้เสมอนะคะ ถ้าไม่มีการเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงแนวทางการจัดการให้ดีพอ
เอาละครับสำหรับการเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับลำดับเหตุการณ์เผชิญหน้าที่ชายแดนไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2025 จากรายงานต่างๆ ที่เรามี ก็น่าจะครอบคลุมประเด็นสำคัญๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นแล้วนะครับ ก็หวังว่าการไล่เรียงแล้วก็พิจารณาพลวัตที่เกิดขึ้นแบบนี้ จะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจสถานการณ์ที่ซับซ้อนแบบนี้ได้มากขึ้นนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ